บวชอีกแล้วครับ
สวัสดีค่ะตอนนี้อยู่กับช่องของติ๋มกุสุมา
หรือจั่งใดผมก็ผมก็
โทรมาหาแต่อยู่ว่า
ลำเพลิน Official ค่ะ
แต่ว่า
ตอนนี้อาจารย์รุ่งฟ้ากุลาชัยค่ะ
ว่ามันคิดว่า โทรหาเกี่ยวโทรมาหา
แม่นบ่
ไปเขียนอันนั้นให้
กำลังสิ
อืม
เกี่ยวกับนางไอนางไอ
มา train รำให้ลูกๆ
มีเวลาเฮ็ด
อืมมันต้องให้คนถึงๆครับ
อืม
ผาแดงนี่เสียดายอาจารย์เพิ่นอันนั้นเนาะเพิ่นเสียไปแล้ว
อืม
อาจารย์ดวงจันทร์น้อยนำผมก็มีแต่ว่าเพิ่นเขียนไว้แต่ว่าผมบ่ทันได้เล่นมีฮอดไอ้ผาแดงนางไอมีเจ้าเงาะมีโอ้หลายเดะครับ
มันดีกว่านะแต่ว่า
มี โอ้ยของเขามีแต่แบบระดับ
มันดี
ไปบริการ
นะ ครับขอขอบคุณครับ
ถ้าโทรมาเลยฟังนั่นแหละฟังปลายปีก่อนนี่เลยงีบไปเลย
อืม
เพิ่นโทร เจ๋งเจ๋ง อืมๆอ้าว
โอ้ดีใจหลายครับลูกนะฮะที่พ่อได้มีโอกาสได้รับเกียรติจากเฮียหน่อยจากบอสโจเพิ่นนะครับอันนี้เราต้องรอเพิ่นก่อนบ่ลูกหรือว่าเราคุยกันเลย
ก็อยากให้พ่อคุยเบื้องต้นก็ได้ครับ
อ๋อ
แนะนำลูก
ครับครับฮะจริงๆแล้วนะครับพ่อก็ลูกๆอะบางคนอาจจะรู้บางคนอาจจะบ่รู้เนาะครับเนาะเอ่อพ่อขออนุญาตแนะนำตัวเองพ่อก็คือพ่อรุ่งฟ้ากุลาชัยครับเอ่อก็เป็นศิลปินเอ่อที่พ่ออนุรักษ์วัฒนธรรมไว้นี่แหละครับนะนั่นคือลำเพลินนะครับจริงๆแล้วลูกๆทุกคนน่ะนะก็มีความมุ่งหวังนะครับมุ่งหวังว่าอยากจะลำเพลินให้มันได้
ครับ
แม่นค่ะ
เออแต่ว่าคันได้ยินลำเพลินแล้วขยาดทันทีก็เลยหันไปทางลำขอนแก่นครับแต่ลำอย่างมันก็ดีหมดอะลูกมันเป็นอาชีพเออที่โดยที่แต่ก่อนนี่มีแต่คนดูถูกเหยียดหยามเอ่อพวกคำว่าเป็นหมอลำนะเต้นกินลำกินแต่ว่าทุกมื้อบ่แม่นครับมันเป็นอาชีพอาชีพที่แบบเอ่อหลายๆคนหลายๆล้านคนครับอยากจะมาเป็นแบบหมู่เฮาแต่ว่าเขาบ่มีพรสวรรค์นะลูกเด้อจนภูมิใจตัวเองไว้นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วลำเพลินนี่เป็นลำที่จริงๆแล้วนะครับถ้ามีถ้าฮู้ว่าความเป็นมาของมันนี่เป็นมาจังใดครับเออแล้วทุกคนนี่ถ้าถ้าทำความเข้าใจปั๊บนี่สิบ่ย้านคำว่าลำเพลินเลยแท้งมันเป็นลำที่สนุกสนานเลยลูกนะครับเป็นลำที่สนุกสนานเป็นลำที่ม่วนเลยล่ะครับว่าแต่ผู้ใดเห็นนี่ได้ยินปั๊บก็จะลุกขึ้นฟ้อนนะครับแต่ลำม่วนอื่นก็โอเคคือกันล่ะครับแต่ว่าวัฒนธรรมการลำเพลินเนี่ยถ้าผู้ใดลำเพลินได้นี่มันจะลำเพลินอย่างอื่นนี่ง่ายล่ะครับเนาะอ่าเดี๋ยวพ่อขอขอแนะนำตัวอีกสักก่อนมันเว้าแล้วมันก็เลยอยากยุ่งยุ่งยุ่งไปหานะมันมันน่ะนะคำว่าลำเพลินเนาะพ่อเอาเอาแบบง่ายๆเอ่อพ่อเกิดอยู่บนบึงแก่ครับลูกอำเภอมหาชนะชัย
ตามสบายเลยครับพ่อ ตามสบายเลย
ครับจังหวัดยโสธรมีผู้ใดอยู่ทั้งพุ่นบ่ลูกมีบ่
ผมอยู่อำนาจครับ
อำนาจเจริญโอ้อยู่ไสยโสเอ้าเอากุชุ่มอ๋อยโสกุชุ่มเนาะลูกครับกำเนิดของพ่อนี่ก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนาคือกันล่ะลูกบ่ได้ยิ่งใหญ่หยังมาแต่ไสแต่อาศัยว่าพ่อแม่นั่นก็ในช่วงนั้นเนาะก็ส่งมีฐานะพอส่งลูกเรียนได้พ่อนี่ครับบ่ได้มาทั้งสายหมอลำโดยตรงนะครับเพราะสาเหตุอย่างที่เพราะสาเหตุว่าพ่อแม่นี่ส่งเรียนหนังสือครับให้ไปเล่าไปเรียนย่านลูกบ่ได้เป็นครูว่าซั่นซะ <laughs> คันว่ามาทั้งร้องทั้งลำนี่โอ้ยว่าซั่นพ่อแม่นี่ต้องแล่นไปเอากลับคืนให้คนไปเอาคืนเลยจังซั่นนะในขณะเดียวกันพ่อก็เรียนหนังสือแต่ว่าคนเฮามันมีเกิดความเป็นพรสวรรค์พ่อเป็นนักการเมืองเป็นครูนำพอเป็นนักเว้านักเก่งมันก็เลยมาแบบไม่เชื่อมีอย่างแน่นะครับบัดที่นี่พ่อเป็นเด็กน้อยนี่พ่อมักหลายศิลปะการลำเพลินนี่เออเป็นหยังคือมักมักเล่นขายของกันเล่นเฮียนน้อยให้เจ้าเป็นพ่อเด้อข่อยเป็นแม่เล่นเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนนั้นเพราะเรื่องขุนช้างขุนแผนนี่มันเกิดจากบ้านดงแคนใหญ่ลูกบ้านดงแคนใหญ่แล้วลูกเด้ออำเภอตะกี้กะมันขึ้นจังหวัดอุบลบ่ครับนะอำเภอคำเขื่อนแก้วปัจจุบันเนี่ยนะนะคือผู้ใดเป็นกำเนิดขึ้นมานั่นคืออาจารย์ผันศิลาลักษณ์อาจารย์ผันศิลาลักษณ์เป็นผู้เริ่มต้นล่ำขุนช้างขุนแผนครับลีลาการร้องการล่ำอาจารย์ผันนี่โอ้โหครับทืบตีนทืบบรรลุงคงคางอะนะครับคือแบบว่าส่วนมากนี่คันขุนแผนปั๊บมันก็ขึ้นปั๊บมันก็จะตึ้งตึ้งตึ้งมันก็ฟ้อนแบบตึ้งแบบออกไปนะลูกนี่คือเอกลักษณ์ของขุนศึกนั่นบ่ครับกันมาทางหมอลำขอนแก่นเฮาก็ฟ้อนไปมันก็ไปตามรูปแบบตามไอ้นี่ของของศิลปะของแต่ละนั้นอาจารย์พันนี่ทืบตีนคันจังสี่ปั๊บอันขาจังสี่ปั๊บนี่มันเปรียบเสมือนว่าแบบมันขึงขังมันขึงขังมันเป็นมุ่นขลังนะลูกนะเป็นมุ่นขลังนะคือมันก็เป็นตามเนื้อเรื่องคือกันเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องออกขุนศึกเอ่อเรื่องไกรทองเรื่องหยังอ่ะเอ่อส่วนมากล่ำเพลินนี่จะออกบทบู่หลายนะครับอ่ะอันที่นี่พ่อก็เลยแต่กี้นี่พ่อก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่พ่อเฮียนอยู่ปสามพ่อเฮียนอยู่สามนี่จังได้เล่นขายของกันก็เอาอันไอ้นั่นนะครับเอาหยวกกล้วยมาเป็นไฟนีออนแต่กี้เห็นบ่ครับหยวกกล้วยขาวๆเอาสายปอสายหยังเอาสายเสื้อกล้วยเนี่ยมาเป็นอันนี้ขอขออนุญาตเว้าพื้นฐานก่อนนะลูกเนาะครับก่อนเฮาสิเริ่มกันนะ ก็เอามาเป็นสายบักเคียบ้าบักอโหลนะเขาเอิ้นบักเคียบ้าแต่กี้เอาหวดหวดห้างผู้เฒ่านั่นมาเป็นบักเคียบ้าบักเคียบ้าคือบักอโหลนั่นแหละครับนั่นล่ะเออก็มาเล่นกันขายของกันเล่นเป็นขุนช้างขุนแผนกันนะเอาไม้ไผ่หยังมาเฮ็ดฉากออกผ้าขาวม้ากันผู้ใดอยากเล่นหมอลำนำต้องมาออกผ้าขาวม้าพ่อต้องเล่นเป็นขุนแผนซะตัวตอนนั้นเออนั่นล่ะก็มีเป็นขุนช้างขุนหยังมาก็เล่นกันนั่นล่ะแบบแบบเด็กน้อยเล่นกันครับในช่วงนั้นพ่อแบบมีแต่อยากลำครับไปไสมาไสไปทงไปนาจังซี่พ่อแม่เอ่อโทษครับเว้าตรงตรงๆแล้วพ่อบ่ได้พาเฮ็ดนาครับพ่อเรียนหนังสือตระกูลเรียนหนังสืออยากไปนาต้องไปเสียหญ้าเด้ให้งัวเขาแลกเขาไปเขาจังให้ไปอยากไปขี่ควายนำเขาจังซี่คือกันนะครับบัดนี้พ่อก็ลำมักร้องมักลำมักอันนี้แหละครับพ่อก็พยายามดึงเขามาย่านเรียนหนังสือบ่จบนะแต่ด้วยความเป็นพรสวรรค์ของพ่อเนี่ยมื้อหนึ่งเนี่ยเอ่อพ่อก็เลยนอนอยู่อยู่เปพ่อเมื่อยหลายเนี่ยไปไปเรียนหนังสือเด็กน้อยเนาะก็นอนบัดที่นี่พ่ออาจารย์ผันศิลาลักษณ์นี่ครับเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นเอ่อน้องฮักลูกฮักของคุณพ่อของพ่อนี่ล่ะครับเพิ่นว่าผันว่าซั่นเอ้ยลูกชายเฮานี่โอ้ยมักหลายว่าซั่นมักโตหลายเออเฮ็ดจังได๋ล่ะว่าซั่นพ่อว่าซั่นเราก็เลยเรามาเป่าหัวให้พ่อบัดนี้เออพ่อก็เลยสะดุ้งขึ้นมาแนมเห็นจังซี่ก็เอายกมือไหว้ลูกว่าซั่นเราก็เลยเป่าหัวให้นอกนั้นพ่อเรียนนำเล่านี่พ่อบ่ได้เรียนจากเอ่อหมอร้องหมอลำในลูกโดยตรงพ่อเรียนโดยครูพักลักจำเฮียนแบบบักแผ่นบักคังใหญ่ๆตะกี้ตะกี้มันสิมันสิบ่บ่ไหวเด้มันบ่มีกองสุดอิหยังมากมายมีกองอ้อยนอในก็นับแต่คุณแต่งตั้งรักษาพงอย่าวังอย่าเวียนอย่ายังอย่าไก่เด้มันมีลูกเล่นลูกซ่อนลูกตับเด้การลำเพื่อนน่ะที่จริงบ่ได้ยากอิหยังนั่นแหละครับพ่อก็เลยเฮียนครูพักลักจำเอา